ร้องเพลงแล้วมันผิดตรงไหน
เมื่อไรกันนะจิตใจอาวรณ์สุดจะได้ทนใจ
ขันหูเก่ง อีดอก
ไม่แค้นบ้างเหรอ
ได้เวลาแล้วสินะ
ไม่
ฆ่ามันซะ
ไม่นะ
คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม จี ที เอ Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้เจ๊จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็มามาดูกันอีหอยเหมอ ความมืดกำลังมา หลังจากเหตุการณ์ความสูญเสียนักเรียนของบ้านคอร์โซนาตาชาและพัทยาก็ได้ดำเนินภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจากท่านหลอดมืดคือการล่าหัวนักเรียนบ้านต่างๆให้ครบหนึ่งร้อยศพเพื่อเลื่อนขั้นเป็นผู้เสพความตายเธอยังยังกีหรือเปล่า
โชฮามไปตอกแดกก้อนกันไปไหม
ไปไปนี่กันไหมไปลาหูล่องหุ่งซับไหม
หรอลา
ห้องลับเลยด้วย
ห้องห้องอุ้ยไปดิแต่ว่าไปตอกแดกก้อนก่อนได้ปะ
แต่พวกนั้นอยู่ไหนกันพวกพวกฉันมันอยู่ไหนฉันงงมากเลย
อยู่ตอกแดกก้อนกันหมดเลย
โอเคไปไป
ไปไปไป
การล่อลวงเหล่าเพื่อนๆและแก๊งแฟรี่ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้แก่ท่านหลอดเป็นอย่างมาก
ถอยออกจากจากจากประตูไม้อะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
จากจาก
ถอยออกจากประตูไม้โอเค
เห็นเห็นเห็นค่ะ
ราชาตอบแทนผู้ชายเก่งมาก
ผู้ชายฉันทักเยอะอะ
สเก็ตดาวยั่วนี่นะสเก็ตดาวยั่วสเก็ตดาวยั่ว
เฮ้ย
ผู้เสพผู้เสพผู้เสพ
ผู้เสพมาดี เดี๋ยวกูอยากตาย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 เซนฟูรูนิวฟิเนียม
ไปเร็วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
และพัทยาก็ได้เสนอชื่อทิพลินดามาเป็นผู้เสพความตายเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านหลอดมืด
นาตาชา
ว่าไง
ฉันว่าทิปเหมาะมากเลยนะ
ใช่ทิปกับคาริน่า
ใช่สายมืดทั้งคู่
งั้นก็คาริน่าไว้รอเรื่องซาซาก่อนแล้วค่อยว่ากันส่วนที่จะเสนอทิปมาใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าน
ไว้ใจได้มากแค่ไหน
<laughs> แน่นอนค่ะ
ทิปเป็นลูกมือที่ดีค่ะ
เป็นทาสที่ดีค่ะ
ว่าไง
ข้าไม่ติดอะไร
โอเคล่อมันออกมาแล้วก็ไปพาตนมาที่นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
โอ้อยู่โอ้เสียงตีหมดว่าอยู่ไอเนี่ย
ฟังก่อน
เด็กเด็กที่โดนจับสิบสองคนพูดตีกันหมดเลย
ฟังก่อนฟังก่อน
ว่าว่าว่า
ท่านบอกว่าให้พาตัวทิปออกมาพามาส่งที่นี่จะพาทิปเป็นพวก
ใครนะ
ทิปทิปทิป
คนเดียวใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ข้าถอนคำสาปให้เจ้าแล้วเจ้าจะความจำปกติ
บัดดี
บัดดีทิป
ไอ้นี่ใช่ไหมที่แต่เจ้าต้องรับประกันนะว่ามันจะไม่หักหลังพวกข้า
แน่นอนค่ะท่านมันเป็นทาสที่ซื่อสัตย์มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เจ้ารู้ไหมพวกพวกข้าเป็นใคร
มันคือผู้เสพความตาย
ช็อตใหม่ช็อตใหม่เดี๋ยวช็อตใหม่
ใช่
รอดใช่ไหมแล้วทำไม
เจ้าอยากจะมาอยู่พวกเดียวกับข้าไหม
คิดดีๆนะทิพย์
เธอต้องเลือกฝั่งที่ชนะนะสงครามกำลังจะมา
ถ้าจอบไม่คือตาย
ถ้าตอบไม่จะโดนอะไรคะ
<laughs> เลือกใหม่สิทิพย์
มันจะเอายังไง
ลองให้โอกาสอีกรอบไหมคะถ้าอีกรอบมันไม่รับนาชาจะเป็นคนฆ่ามันเองค่ะ
รับทราบครับ
ได้เลยถามมันเองเลย
ทิพย์สนใจมาอยู่กับพวกฉัน
หนูมีทางเลือกด้วยเหรอคะถ้าหนูตอบว่าไม่หนูก็ตาย
เธอถามใจตัวเองสิเธอเป็นคนดีนักเหรอ
ใช่
แสงไฟ
ทิพย์
ฟริ้งชนะอย่าง
เธอต้องจำเธอต้องรู้นะว่าสงครามสงครามใกล้จะเข้ามาแล้วแล้วคนที่อยู่ฝั่งที่ชนะจะเป็นคนที่รอด
ฉันว่าเธอเป็นคนฉลาดพอที่จะเลือกนะทิพย์
ใช่ดังนั้นเธออย่าอยู่ฝั่งที่แพ้
ปีกเธอก็แสดงให้เห็นว่าเป็นแฟรี่ธาตุมืดเธออย่ามาแอปเลยทิพย์
ฉันรู้ว่าเธอต้องการจะเผาในให้ราเป็นจุนเธอจะได้อำนาจนั้นไปเพราะฉะนั้นเธอปล่อยเธอปล่อยความเป็นแฟรี่มืดเธอออกมาแล้วเข้ามาอยู่ในด้านมืดกับฉัน
ข้าเสนอมาร์ตินบ้านฟีนิกซ์ได้ไหม
เลือกไปแล้ว
งั้นหนูขอตกลงค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันหลอดมืดก็มีความสงสัยความภักดีในตัวศาสตราจารย์สเตฟาเดอร์อยู่ไม่น้อย จนสุดท้ายแล้วหลอดมืดก็ได้ตัดสินใจที่จะจัดการนางทิ้งซะเหตุเพราะว่า นางรู้มากเกินไป บวกกับเหตุการณ์ล้างความทรงจำที่นางต่อต้านทำให้คาถากรีดแทงลบความทรงจำไม่สำลิดผล เป็นผลทำให้นาตาชาถูกซ้อมกลับภายหลัง ยิ่งทำให้หลอดมืดรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก และรีบเร่งที่จะจัดการนางทิ้งซะ จากสถานการณ์ความเป็นความตายของนาตาชาตอนนี้ นาตาชาต้องมีแผนรองรับสองแผนคือ เข้าข้างทางฝั่งผู้เสพและเข้าข้างศาสตราจารย์ตัวเอง ลึกๆแล้ว นาตาชาก็ต้องช่วยศาสตราจารย์สเตฟานเดอร์เพื่อความอยู่รอด เพราะนาตาชารู้ว่าสุดท้ายแล้วศาสตราจารย์สเตฟานเดอร์ไม่ต้องการอยู่ฝั่งใครทั้งนั้น และต้องการที่จะสังหารพ่อของตัวเอง แต่โชคดีที่แผนที่สองของนาตาชาไม่สำเร็จ เพราะกว่านาตาชาจะติดต่อศาสตราจารย์สเตฟานเดอร์ได้ มันก็สายไปเสียแล้ว
เราจะเอาไงกับไอ้สเตย์ดิ
รู้สึกว่ามันจะรู้มากเกินไปแล้วอาจจะต้องฆ่าให้มันตายแล้วก็ให้มันไปอยู่ในหลุมศพซะ
แล้วท่านลองชวนมันเป็นพวกหรือยังคะเนี่ย
เรื่องที่เราได้ยินมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ นางสเตย์มันให้หัวใจมาแก่นาตาชาด้วยนะ
นาตาชาพอรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
<laughs> มันเป็นคนให้หัวใจแก่นาตาชามาเองค่ะ แต่ว่านะท่านหลอด ท่านลองไปคุยกับนางสเตฟานหรือยังที่ท่านบอกกับนาตาชาว่าจะดึงมันเป็นพวกอะค่ะ
ข้าเริ่มไม่ค่อยจะไว้ใจมันเท่าไหร่
แต่ว่าไหนท่านหลอดบอกว่ามันจะจำไม่ได้ไงคะ ตอนกลับไปมัน
ตอนนั้น
เล่นนาตาชาอ๋อ
มันจำ ไม่ได้นะ ใช่แล้วมันจำได้ได้ยังไง อันนี้
นั่นน่ะสิ
ข้าไม่รู้ แต่ตัดปัญหาไปก็คือข้าจะให้มันจบชีวิตซะและไม่ให้ได้เกิดอีกต่อไป
รู้ไหมว่าท่านตอนนั้นมันจำได้มันต้องจับนาตาชาเป็นตัวประกัน มันก็บอกว่า
คำสาปงั้นเหรอเธอบอกสิว่าฉันไม่สาบจะประจำอะไร วิชาอะไรนะ
<laughs> แต่เขาก็หัวเราะใส่นาตาชาค่ะ
นั่นแหละ ถ้าเกิดคาถาแล้วความทรงจำทำอะไรมันไม่ได้ข้าจะให้มันจบชีวิตซะ
ข้าบอกแล้วใช่ไหมท่านลอร์ดลูกไอ้แกนวาร์ปยังไงก็
อีดอกเบอร์อีดอกเบอร์สเตฟาเบอร์อะไรเนี่ยอีดอกเอ้ย
เดี๋ยวเหลือ
เบอร์อะ
อีกคนนะเหลืออีกหนึ่งคนใช่ไหมลูกมัน
ใช่
รอบนี้ต้องเอาลูกมันในคนดีก่อน รู้สึกมันจะรู้มากกันไปละ
ลีสเตฟาเบอร์อะไรอาจารย์เบอร์อะไรอะจะบอกจะแจ้งข่าวยังไงเนี่ย
ของเรานี่เราคิดว่าเราไว้ใจได้มากแค่ไหน
อะไรนะคะขออีกรอบหนึ่งค่ะ
คิดว่าคนของเราณตอนนี้ไว้ใจได้มากแค่ไหน
อืมอันนี้นาชาบอกไม่ได้เลยค่ะเพราะว่านาชาไม่ค่อยส่งเสียงกับคนในแก๊งเลยค่ะนาชาชอบทำงานคนเดียวค่ะ
แล้วตัวนาตาชาล่ะ
นาชา
ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้สิคะท่าน ผลงานวันนี้มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอคะ
วันนี้ก็ทำดี นี่ทำได้ดี เดี๋ยวมารับเวท
ขอบคุณค่ะท่าน สวัสดี
ความสัมพันธ์ของเจ้ากับไอ้แกนวาร์ปมันเป็นยังไงกันเลยตอนนี้
ความสัมพันธ์ของข้ากับแกนวาร์ปมันเหรอ
ใช่
เจ้ารู้จักคำว่าหลอกกินไหม
ข้ารู้สึกว่าเจ้าจะอยู่กับมันมากไปแล้วนะ
ถ้าข้าไม่อยู่กับมันแล้วมันจะไว้ใจข้าเหรอ
มันทำให้พวกข้าสงสัย
ผลงานวันนี้ยังจะสงสัยอีกเหรอ
อย่างมันสามารถเป็นละครบังตาได้เจ้าก็รู้
<laughs> ก็แล้วแต่ว่าท่านจะเชื่ออะไร ที่แน่ๆเลยนาตาชาไม่ใช่คนดี
งั้นข้าหวังว่าข้าคงจะไว้ใจเจ้าได้นะ
ได้สิคะ
รอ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 ตอนนี้มันกำลังมาเดี๋ยวให้โลคาซันเดอร์ไปจับตัวมาก่อน
โอเคครับท่าน
เดี๋ยวเราจะทำให้มันตกใจว่าพวกเรามีใครบ้างตอนที่มันจะเสียชีวิต
แกมาจับฉันทำไมใครเนี่ย
ลุมล้อมมัน
แกมาจับฉันทำไมปล่อยเด็กของฉันคืนมา
มาแล้ว
ปล่อยเด็กของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ไหนเด็กของเจ้าล่ะไหนเด็กของเจ้าคนไหนล่ะเอ้าทุกคนกับร่างสิถามมันสิว่าคนไหนเด็กของมัน
ข้าอยากชิมเลือดของท่านดูว่าหวานแค่ไหน
ข้าก็อยากกินมากเลย
ใช่
ข้าก็อยากกิน
อ่ะคืนร่างเดิมสิ
ไปไหน
ถามว่าเด็กคนไหนเป็นเด็กของมัน
โอ้
ไหนคนไหนเด็กของเจ้า
อุ้ยหน้ากากหายไปไหนกัน
ลอง ไหนลองชี้มาสิคนไหนเด็กของเจ้าแล้วถามเขาได้ว่าเขาเป็นเด็กของเจ้าหรือเปล่า
วินเซนต์ไง
ไหนไอวินเซนต์
เอ็มไง
ไหนเอ็มเป็นเด็กของมันหรือเปล่าตอบสิ
ข้ามีอะไรให้แกตกใจกว่านี้อีก
อะไรเหรอ
อ้าวเปลี่ยนชุดให้มันดู
ถอดหน้าด้วยจำไม่ได้
พ่อของแกจะถูกฆ่าล้างบางกันอยู่แล้วเพราะตอนเนี้ยข้าได้แทรกซึมไปในทุกที่ของโรงเรียนแกแล้ว
สวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่
เจอกันนะคะศาสตราจารย์
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
เออแม่แม่แม่
อย่าลืมไปเข็นรถนะคะศาสตราจารย์
แม่เห็นเฮดไหม
ครับอาจารย์
แม่เห็นเฮดของคิงไหม
สวัสดีครับ
เอ่อเมื่อกี้ท่านหลอดบอกให้ผมพูดใช่ไหมว่าผมเป็นเด็กของใคร
ใช่ฉันเดา
สวัสดีครับ
ตอบมันสิถ้ามันเด็กของใคร
พวกแกเปิดเผยหน้าขนาดนี้ฉันก็คงไม่รอดแล้วสิ
ผมเป็นเด็กของท่านหลอดครับแม่
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่ ถ้ามึงจะเป็นเด็กของท่านหลอดมึงก็ไปเป็นเด็กของท่านหลอดมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่ไอเด็กอกตัญญูมึงไม่ต้องมากินนมกูแล้วทีเนี้ย
ล็อกแขนแล้วก็ให้พวกมันซ้อม
ข้ามัน
หนูอยากกินเลือด
เลือดอาจารย์
กลับมาใส่กุญแจมือแล้วก็ซ้อมเลยพวกเจ้าอยากจะทำอะไรกับมันก็ได้ข้าอนุญาต
สมมันนาน
ไม่ต้องแปลงร่างให้มันทรมานที่สุด
ทรมานมันไปเรื่อยๆรักษามันเสร็จปุ๊บก็ทรมานมันอีกจนกว่ามันจะขาดใจ
ก็ผิด
ขอบ้างขอบ้าง
พอพอได้ไหมแล้วก็ไม่ปล่อยไมค์นะร้องอยู่ได้เพลงร้องอยู่ได้
ทำงานก็ผิดนะสอนโอ้ยโทษ
มึงสอนเก่งมึงก็มาสอนเอสี่ควาย
ไม่หมายถึงว่าเรียนหนังสือก็ผิดก็ผิดแซวน้องก็ผิดสอนน้องก็ผิด
เออมึงเข้าใจคำว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดปะ
อยู่ดีๆก็ฆ่ากู
เอาเฮ้ยไม่ใช่
เอาเลยพี่ยาชนเลยชนเลย
อาจารย์คะเวลาคนไม่เข็ดเราต้องทำยังไงนะ
ต้องทำยังไง
ทำไมไม่ใช้เวทที่ร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงแล้วมันผิดตรงไหน
เมื่อไรกันนะจิตใจอาวรณ์สุดจะได้ท้อดวงใจอ่ะฉันขอแลกเสียง
เอาโทษครับ
ฉันขอแลกเสียงกับหางเอ้ยไม่มีหางวะเอาใหม่ขอแลกเสียงกับปีกแล้วกัน
เอ้าต่อทรมานจนกว่ามันจะสลบสลบแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอา
ขันหูเก่งอีดอก
ไม่แค้นบ้างเหรอ
แค่ล่อมาก็อันนี้แล้ว
ท่านคะ
เธอเธอไม่
ท่านคะ
เวลาล็อกแขนนะมันอุ้มไม่ได้
วินไม่ทำลายเลยค่ะ
โง่ไปถึงไหนงง
นั่นสิ
วินล่อมาให้แล้ว
เขาเลือกคน
แค่รอไม่พอนะวิน
ให้ทำเจ้าก็ต้องทำ
ปล่อยเลยปล่อยเลยว่าผมโง่ว่าผมโง่
จริงๆคนเราอะฮะมันจะเติบโตขึ้นได้ก็เฉพาะ
ผู้เสพนะผู้เสพ
แค่จูบกันเฉยๆทำไมต้องมาห้ามเออแค่จูบกันอยู่ห้องโถงเฉยๆทำไมต้องมาห้ามนักเรียนมีความรักมันผิดตรงไหนที่นี่มันที่ไหนยุโรป
อีควาย
เหนือ
มหาลัยอ่ะมึงก็จะคำว่ามหาลัยปะมึงจะมาจูบกันในมหาลัยมันก็ไม่ได้ปะเออ
ตอกแดงก้อนมันอยู่นอกโซนมหาลัย
ไม่เอาบ้างเหรอจ๊ะไม่เอาบ้างเหรอจ๊ะทิพย์
ที่นี่มันประเทศเสรี
จัดการเลยทิพย์จัดการเลยทิพย์
ลูกจูบกันเฉยๆทำไมต้องห้ามห้ามดีๆทำไมไม่ห้ามทำไมต้องไล่เวทใส่
อ่ารีบๆนะรีบๆนะไว้กูกลับมาเมื่อไหร่พวกมึงเจอกูเต็มแม็กแน่
ท่านหลอดครับผมผม
รีบๆนะ
ผมสะใจแล้วครับผมสะใจแล้ว
มึงหยุดทำไมมึงหยุดกันทำไมมึงต่อสิมึงต่อดิมาดิมาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอยากต่อยกูกันนะไม่ใช่เหรอเข้ามาดิ
นักเรียนทำผิดก็ใช้
ไม่จะได้กลับมาเลยเราฝันกันหรือเปล่าวันนี้เจ้าจะต้องจบชีวิต ยังไงวันนี้เจ้าก็ต้องจบชีวิต
เอาเลย ทำอะไรก็ทำฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
มีใครอยากจะสั่งลาไหม
มีใครอยากจะสั่งเสียมันไหมก่อนที่จะไม่ได้พูดหรือเจ้าอยากจะสั่งเสียอะไรไหมให้โอกาสเจ้าพูด
ฉันจะต้องพูดกับใครเหรอ
เนี่ยพูดกับลูกๆเจ้าทั้งหลายนี่ไงอยากจะสั่งเสียอะไรไหม
ขอบคุณที่ดูแลผมมาโดยตลอด
ไปไหนก็ไป
ทำให้ผมรู้
หุบปาก
ว่าทางที่ใช่มันคือทางไหน
หุบปากหุบปากเก็บปากนอกๆของแกไว้จูบเมียของแกนู่นไว้ไปจูบเมียของแกที่มันไม่ได้มีอะไรดีเลยไปออกไป
นาตาชาเขาจะจูบเธอเหรอ
เจอกันอีกแล้วนะศาสตราจารย์
นั่นเสียงหัวเราะเหรอนึกว่ามาร้องงงมาก
อ้าวอีกแล้วหลอดหลอดทักไปแล้ว
ไม่มีอะไรจะพูดกันอีกแล้วใช่ไหม
จะฆ่าฆ่าเถอะ
จริงๆแล้วท่านก็เป็นอาจารย์ที่ดีนะเสียดายที่ว่า
เลิกแอคเสียงก่อนถอดถอดหัวฟักทองออกก่อนแล้วก็เออพูดดีๆพูดดีๆก็ได้เออ
ถอดหัวเลยเป็นกระสือเลย
อ่ะโอเคมาพูด
จริงๆแล้วคุณก็เป็นศาสตราจารย์ที่ดีแต่เสียดายที่ว่าเราเดินคนละทาง
ขอบคุณที่ดูแลกัน
ฉันไม่เคยดูแลแกเออเด้งเข้าไปอ่ะเจาะ
ได้เวลาแล้วสินะ
ไม่
ฆ่ามันซะ
ไม่นะ
หนาว
อย่างน้อยผมก็ยังเก็บรูปสุดท้ายของแม่เอาไว้ในมือถือนะ
อืม
บาย
กำจัดเสี้ยนน้ำไปได้แล้วอีกหนึ่ง